สวัสดีค่ะ เด็กหญิงณัฐวรา น้อยพันดี ชื่อเล่นชื่อน้องหญิงเอม เป็นหลานพ่อเฒ่าคนที่หนึ่งค่ะ วันนี้จะมาอ่านกลอนอาลัยพ่อเฒ่าค่ะ อุบลออกผลิดอกและบานเบ่ง มิยำเกรง ผ่านผันและสรรหา จากท้องทุ่งมุ่งสร้างด้วยตนมา ไม่ย่อท้อต่อชะตาชีวิตตน ได้ร่ำเรียนเพียรภาคลำบากยิ่ง ด้วยความจริงต้องเผชิญหนักเกินกว่า ที่ไสใหญ่นครศรีผ่านเวลา จนนำพาสู่อาชีพราชการ เงินเดือนน้อยใช้สอยอย่างประหยัด อัตคัดฝืนทนด้วยตนหนา จบ ป.ตรีสุโขทัยได้นำพา ครอบครัวมาทั้งพี่น้องไม่หมองมัว ชลประทานถิ่นฐานงานพ่อ ได้เกิดก่อลูกสี่คนจนเติบใหญ่ มีกัลยาณมิตรทั่วทิศไทย ทั้งไกลใกล้ได้ไปเยือนเพื่อนทุกคน จากกรุงเทพโยกย้ายไปพังงา สลับมาอ่างทองวิเศษยิ่ง ไม่นานนักมาพำนักที่เมืองสิงห์ ชัยนาททิ้งทวนลับกลับเมืองคอน ชลประทานงานนี้ที่พ่อรัก ได้ประจักษ์ผ่านพบครบทุกสิ่ง วาระเวียนเกษียณก่อนสุขจริง ขออ้างอิงปากพนังหลังจากมา ท่องเที่ยวไปตามหมายที่ได้มุ่ง อินเดียลุงโฮจิมินห์ถวิลหา ทั้งเวียดนามจีนไต้หวันผ่านเวลา ประสบการณ์ล้ำค่าน่าสนใจ พ่อยังคอยดูแลลูกและหลาน ให้สมานสามัคคีรักกันไว้ ต้องรู้คุณกตัญญูมิห่างไกล ญาติไกลใกล้ยังคงไปไหว้เยี่ยมเยือน พ่อคือกวีนิพนธ์คนแต่งเพลง ได้บรรเลงถ้อยคำลำนำร้อง ให้ไวพจน์เพชรสุพรรณไว้เห่กล่อม ตำนานกลอนแหล่ประวัติหลายวัดวา เมื่อเมษา 64 ได้กลับบ้าน ตุลาผ่านพานพบบรรจบหนา พบว่าป่วยด้วยโรคเหมือนฟ้าผ่า บนนภาลงกลางใจให้ระทม ครอบครัวต่างดูแลเคียงข้างสู้ ให้พ่อรู้ไม่เคยถอยคอยห่วงหา วิกฤตหนักหลายคราวพ่อฟันฝ่า จนอ่อนล้าโรยแรงแจ้งความจริง พ่อไม่เหนื่อยอีกแล้วหนาพ่อจ๋า สู่สวรรค์มรรคาเถิดพ่อเอ๋ย ลูกทั้งสี่สามัคคีเช่นอย่างเคย วันนี้เอ่ยคำลาพาจากกัน ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ ไม่ได้เป็นพ่อฉันอีกแล้วหนา ชาติหน้ามีเกิดเป็นพ่อลูกอีกครา กราบอำลาส่งท้ายนิจนิรันดร์ ขอบคุณค่ะ